สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับวิธีปฏิบัติกรรมฐาน แบบง่ายๆด้วยตนเองนะคะ โดยหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับอาการและอารมณ์ของอุปจารสมาธินะคะ อาการของอุปจารสมาธิคือปิติได้แก่อารมณ์ความอิ่มเอิบใจ เมื่อทำมาถึงตอนนี้อารมณ์จะชุ่มชื่นมาก อารมณ์สะอาดเยือกเย็น มีความเป็นสุขอย่างยอดเยี่ยม ไม่เคยพบความสุขอย่างนี้มาก่อนเลยในชีวิต ตอนนี้เวลาภาวนาลมหายใจจะเบากว่าปกติมาก อารมณ์เป็นสุข ร่างกายของนักปฏิบัติที่เข้าถึงระดับนี้ผิวหนังจะนวลขึ้น เพราะมีอารมณ์ที่มีความสุข แต่อาการทางร่างกายนี้สิ ที่ทำให้นักปฏิบัติตกใจกันมากนั่นก็คือ หนึ่ง อาการขนลุกซู่ซ่า เมื่อเกิดอาการอย่างนี้หรืออย่างอื่นที่กล่าวถึงต่อไป จะมีอารมณ์ใจเป็นสุขขอให้ทุกท่านปล่อยอาการอย่างนั้นไปตามสภาพของร่างกาย จงอย่าสนใจ เมื่อสมาธิสูงขึ้น หรือลดตัวลงต่ำกว่านั้น อาการอย่างนั้นก็จะหมดไปเอง อาการขนลุกพอง ถ้ามี พึงควรภูมิใจว่าเราเข้าถึงอาการของปิติระดับหนึ่งแล้ว อย่ากังวลอาการของร่างกาย สอง อาการของปิติขั้นที่สองได้แก่อาการน้ำตาไหล สาม อาการของปิติขั้นที่สามคือร่างกายโยกโคลง โยกไปข้างหน้าไปข้างหลังบ้าง บางคราวโยกแรงจนศีรษะใกล้จะถึงพื้น สี่ อาการปิติขั้นที่สี่ ตามตำราท่านว่าตัวลอยขึ้นบนอากาศ แต่ผลของการปฏิบัติไม่แน่นัก บางรายก็เต้นเหมือนปลุกตัว บางรายก็ลอยตัวขึ้นบนอากาศ เมื่อลอยไปแล้ว ถ้าสมาธิคลายตัวก็กลับมาที่เดิมเอง อย่าตกใจ ห้า อาการของปิติขั้นที่ห้า คือมีอาการแผ่ซ่านในร่างกายซู่ซ่าเหมือนมีลมหายใจลมไหลออก ในที่สุดเหมือนตัวใหญ่และสูงขึ้น หน้าใหญ่ แล้วมีอาการเหมือนลมไหลออกจากกาย ในที่สุดก็มีความรู้สึกว่าตัวหายไป เหลือแต่ท่อนท่อนหัว อาการทั้งหมดนี้เกิดขึ้น อารมณ์ใจจะมีความสุข ฉะนั้นนักปฏิบัติให้ถืออารมณ์ใจเป็นสำคัญ อย่าตกใจในอาการตามที่กล่าวมาแล้วนั้น พอสมาธิสูงขึ้นถึงระดับฌานก็จะสลายตัวไปเอง ปิตินี้เกิดขึ้นแล้วอารมณ์จะเป็นสุข คือถึงระดับสี่ที่จะเข้ามาถึงปฐมฌานต่อไป ก็เป็นปฐมฌาน เพราะอยู่ชิดกัน อัปปนาสมาธิหรือฌาน ต่อไปนี้จะพูดหรือแนะนำในอัปปนาสมาธิ คำแปลว่าอัปปนาสมาธิเป็นสมาธิใหญ่ มีอารมณ์มั่นคงเข้าถึงระดับฌาน ตั้งแต่ฌานหนึ่งถึงฌานสี่ แต่ก่อนที่จะพูดถึงอัปปนาสมาธิหรือฌาน ขอย้อนมาอธิบายถึงอุปจารสมาธิเล็กน้อยก่อน การที่พูดมาแล้วเป็นการพูดในเรื่องของนิมิตโดยตรง ท่านที่ไม่นิยมนิมิตอาจจะไม่เข้าใจ อุปจารสมาธิระดับสุดท้าย เมื่อจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิขั้นสุดท้าย ถ้าผู้ปฏิบัติไม่สนใจในนิมิตหรือสร้างนิมิตให้เกิดขึ้นไม่ได้ ให้สังเกตอารมณ์ใจดังนี้ อารมณ์นี้มีเหมือนกันทั้งท่านที่ถือนิมิตหรือไม่ถือนิมิต คือจะมีความรู้สึกว่ามีอารมณ์ตั้งมั่นทรงตัวอยู่ดี มีความชุ่มชื่น ไม่อิ่มไม่เบื่อในการปฏิบัติ มีอารมณ์เป็นสุขเยือกเย็นมาก ซึ่งไม่เคยพบมาเลยในชีวิต และมีอารมณ์เป็นหนึ่ง กำหนดอารมณ์ไว้อย่างไร อารมณ์ไม่เคลื่อนจากที่ตั้งอยู่ได้นาน ตอนนี้เป็นฌาน อารมณ์ที่สังเกตได้คือ หนึ่ง รู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออก คำภาวนาทรงตัว ไม่ลืม ไม่เผลอ ไม่ฟุ้ง ไปสู่เรื่องอื่น นอกเหนือจากการที่คิดจะภาวนา มีอารมณ์เตรียมเปี่ยมด้วยกำลังใจ ไม่อิ่มไม่เบื่อไม่อยากลุกออกจากที่ มีความสุขหรรษาเป็นพิเศษ ซึ่งไม่เคยมีความสุขใดในชีวิตที่เคยพบมาก่อนเลย เป็นอารมณ์ตั้งมั่นดิ่งอยู่ในที่เดียวเป็นพิเศษ หูได้ยินเสียงทุกอย่างชัดเจนมากที่เข้ามากระทบประสาทหู เสียงคนหรือเสียงสัตว์ธรรมดาไม่ใช่เสียงทิพย์ แม้แต่ เครื่องขยายเสียงที่มีเสียงดังมาก ตอนนี้ได้ยินทุกอย่างชัดเจนตามปกติแต่ไม่รำคาญในเสียงนั้นเลย คงภาวนาหรือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกได้เป็นปกติ เหมือนไม่มีเสียงรบกวน ลมหายใจจะเบากว่าเวลาปกติ จนสังเกตได้ชัด และอาการอย่างนี้ท่านเรียกว่าปฐมฌานหรือฌานที่หนึ่ง ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เกี่ยวกับอุปจารสมาธิในแต่ละระดับต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ